ครับผมอยู่กับผมไอ้กองพระนครนนน้อยพนาพนะ Chanel นะครับเนาะมื้อนี้สิมาตำทะเล
ทะเล
หรือว่า ตำทะเลเห็นปะ
ทะเล
ทะเลอยู่กับเสียเกลือคือเก่าครับ เมนูนี้เด็ดวะเจ้าว่า เนี่ยเจ้าคิดว่า
เด็ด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 
เด็ดเด็ดเด็ดมากสิวะ
อ่าว่าจะไปนี่นี่เนี่ย
เออเยี่ยมกูดวะ
เดี๋ยวนี้
เยี่ยมกูด
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
<laughs> สุดยอดครับติดตามชมครับ
สุดยอดครับเดี๋ยวจะตำเข้าไป ครับ
สดหอยอ่ะ
บรรยายความเลย
เออแล้วมันตัดออกเลย
กินได้กินได้ โอ้คือยัง
เออสดหอยสดหอยดิ
คือยังข่อยว่าอีก
สดหอยดิ
ชอบ
เป็นไงรสชาติ
โอ้
ครับผมนี่คือวัตถุดิบของเราแล้วครับแล้วที่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วก็สิมี
ไม่เร็วอ่ะ มีเร็วแท้
นี่วันเลยครับเพราะว่ามันเด็ดคือ เม็ดกระถินนะครับริมรั้ว ถั่ว ถั่วขั่วเรียบร้อยครับโอ้ ปลาแดกครับ นี่ปลาแดกสองสูตรครับ ปลาแดกสองสูตรนี่คือต้ม นี่คือสดครับ ปลาแดกปลากระดีอร่อยบ่ครับ นี่คือน้ำปลา นี่คือ น้ำตาลถุง นี่ตลกเอกน้ำตาลปี๊บ อันนี้ก็คือกระเทียมดองครับนี่คือเครื่องตำครับก็มี บักนาวบักเขือ บักเขือเทศ ไหวไปครับ ท่านได้ไหวอีกโอ
ชื่อเขามีมีมีอยู่
้ นี่ กระเทียมนี่พริกครับโอ้ นี่ บ่แม่นแต่เฮ็ดนี่ครับเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้สุดยอดบอกเลย เยี่ยมกูดครับพี่น้อง อร่อยสุดยอด
รอติดตาม
ตอนนี้ฮอดการตำของเฮาแล้วใส่เกลือเล็กน้อยครับเบิ่งครับ
ท่านบ่
เกลือเล็กน้อยเพื่อ นี่นะครับมันสิได้ตำแหลกง่าย มันก็เข้มไปในโตครับนี่ครับพริก นี่ครับพริกเขียวโอ้เขียวเปียดเลยครับ
อืม
สุดยอด
เขียวเข้ม
นี่ เออใส่โคกลงไป
ต่อไป
สุดยอดครับเขียวเข้มวะ
ครับ
โอ้นี่นี่ครับต่อไปก็คือพริกแดงของเฮาใส่ลงไปเลยครับใส่เต็มโคกบอกเลย
เขียวแดง
พริกแดงสด ครับผมตามด้วยกระเทียมครับใส่ลงไปครับนี่ครับเบิ้งครับ เอียงโคกไปเบิ้งพร้อมโอ้ นี่ครับโอ้ยลงเสือบ
จุ
บอกเลย เด็ด เด็ดมากสุขควร แม่นมาเสียเกอร์
แม่ครับ
แม่น
แม่นครับ
แม่น
แรกแรก
โอ้เสียเกอร์ซิมครั้งแรกครับ
อืม อืมตำกัน
ตอนนี้ครับกำลังตำครับให้ให้พริก
เออก็ตำอยู่
ให้พริกของเฮาละเอียดนะครับเนาะ
อืม
พริกของเฮา ต้องตำให้มันละเอียดครับ เพื่อมื้อนี้
อืม
เฮาสิ บอกเลยครับเยี่ยมกูด เด็ดเด็ด
เยี่ยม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 
เยี่ยมกูดวะ
ครับครับ
ต้อง ต่อไปน้ำตาลปี๊บเนาะครับเนาะน้ำตาลปี๊บของเฮา ใส่ลงไปครับใส่หลายก็หวาน ใส่หน่อยก็บ่หวานครับ <laughs> มีสองอย่างหวานกับบ่หวานเนาะ
นี่ บาเค็ม
เออบ่หวานกับเค็ม
ครับ
ตามด้วยมะนาวนะครับ ตามด้วยมะนาวเข้าไป
คุณเอาไป
โอ้สามสี่เปียงใส่ โอ้
หาคลิปเปลี่ยน
ใส่หลายอย่างจี๊ดจ้ะ
อืม
บอกเลยครับจี๊ดเลยครับ
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน
โดนใจ
จุใจ
ทำได
โอ้
จำจำก็ยังเปิดซิ่งกันแล้ววะ
เอ้ยน้ำลายแตก
น้ำลายแตกมากเลยว่ะ
มากเลย เออนั่นดิ
พักซ้ำเลย
โอ้ย
อุ้ย
สุดยอดเลย
ตามด้วยแบบเขียเทียดแล้ว
ไม่ใช่เล่น
เขียเทียด
ไม่ใช่เล่นไม่ใช่เล่นเหมือนกัน
เขียเทียดตรงนี้ไหน
นะ
เขียเทียดตรงนี้เลย บ่แม่นโอ้ยเสียสินอีกแล้วเจ้า
ไม่ใช่ไม่ได้มดเวนไอ้ไอ้นี่มัน มันตำมันตาม
นะโมตัสสะภะคะวะโต
โอ้ แม่นบ่
อะระหะโตสัมมา
โอ้ ใช่มันอันนี้
โอ้นี่อันนี้สายเลี่ยครับพี่น้อง
เออเหรอ
สายเลี่ย
เฮ้ย
เลี่ยหลอด
เอออันนี้อันนี้นี่ดูดิ
เลี่ยหลอดเลี่ยฟ้อยเลย
ก็ไม่ใช่นะเออ
ตลกคือซื่อเด้อ
ไม่ไง
นี่ครับ
อืม
สุดยอดครับเบิ่งครับ
อืม
เบิ่งครับเชฟของเฮาสั่งมาจากตรงจากเกาหลีครับโอ้ดงบางซิ่งกีเลย
ดู
เอ้ยจากเมืองกุดอน เบิ่งแต่ทรงผมโลด หน้าคมผมยาว
รอดมดงเน่ง
ตามด้วยปลาแดกปลาแดกครับ
ปลาแดก
เบิ่งครับปลาแดกครับบ่มียี่ห้อครับ
ปลาแดกมากัดนู่น
ขยังมียี่ห้อต้องเขาเลยครับต้องเขามา
อีสานมาเฮา ปลาแดกอีสานมันเฮาปลาแดกอีสานมันเฮานะ
สุดยอดครับ
ปลาแดกต้ม
นี่คือปลาแดกต้ม
ปลาแดกต้ม ปลาแดกอีสาน
เออปลาแดกอีสาน
มันจะปลาแดกเอฟปลากดี
ปลาแดกมาจากอีสานครับ
อืม
ครับผม
เขาเขาเจาะเจาะ
สุดยอดครับโอ้ไหนวะดูนี่
ต่อไป
แต่ว่ากินมากเลยนะ
ต่อไปต่อไป
ว่าตามด้วยครับนี่ครับ
ตามไป
โอ้ นี่น้ำกระเทียมดองนี่ขาดบ่ได้ครับเฮ็ดให้น้ำของเฮาหวานขึ้นมาอีกเทื่อนึง
ดองเนี่ย หวานเจี๊ยบ
เฮ็ดให้หน้าตาของสีสันของตำหุ่งเฮามีมีน้ำมีนวลเออ ตำทะเลครับตำทะเล
แต่เลย แต่เลย
นี่ครับตามด้วยน้ำปลา น้ำปลาครับน้ำปลาน้ำปลาตาชูรสของเนี่ย
อืมไม่ได้นี่ปลาเฉย
น้ำปลาเฉยครับ
เออ
ตาสามห้าครับ
เฮ้ยหนูมาบอกพี่หอย ไม่ดี
ครับผม
ผงผงผง
ผมผมปรุงรสครับผมนัวผงนัว
ผงไอ้ น้ำตาหวาน
เออน้ำตาลหวาน
ผง
เห็นมาจาก
ผงกิรส
เห็นมาจากไสหลังบ้านปะ
นะ ไม่รู้หลังที่ไหนไม่หลัง
เออหลังบ้านนะเห็นมาจากหลังบ้าน
อืม
ผลิตเองจากกับกับมือเนาะ โอ้ได้การสุดยอดเออ
ยอดชอบ
จะว่าวะ จะว่าไงเยี่ยมโคตรอย่างเดียว
เยี่ยมชุบ โอเค
บอกภาษาญี่ปุ่นให้ฟังกัน
ช่วยเที่ยวช่วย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 
โอ้ โซ่อย่างเดียวเลยดู
อืม happy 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 อืม
รายการขนาด
โอเค
นี้ครับผม
เยี่ยมกูด น้ำตูด
ครับผมนี่ครับ
เงี้ย
ขาดอะไรเลยคือถั่วของเขา
อืม
ใส่ลงไปเลยครับโอ้ยนี่
ตาม
ตำตำให้ละเอียดไปเลย รายการครับ สุดยอดครับผมตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับน้ำตำของเขา หลังจากนั้นของเขานะครับเนาะเขาเสียมา เทใส่ดีครับ เทใส่เลย เทเลยนะครับเนาะ น้ำน้ำ
น้ำ
น้ำตำของเขาโอ้ยเบิ่งครับสีสันหน้าตาโอ้
ยอด
แค่เห็นยังซีดเลย
อ้าวอะไร
บอกเลย อ้าอร่อยวะ
ยอด
โอ้
เฮ้ยเสียกี่กิลูก
ย คนนกเหรอ เออคนนกโอ้เบิ่งครับ
กี่ลูก
เบิ่งครับเบิ่งครับ
กี่ลูก
โอ้ได้การนี่ครับเด้อพี่น้องเอ้ย
นั่น เดี๋ยวคนเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเบิ่งกันมาเบิ่งกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แซ่บนัวแท้ๆเนาะ
คนคนดีๆ
กล้อง นี่ครับแต่ว่า
คนดีๆ
บ่บ่ทันจบส่ำนี้ครับเครื่องเคียงของเขามีหลาย
อืม
เราต้องใส่มันจัดเต็ม นี่ครับเบิ่ง เบิ่งครับพี่น้อง กฐินริมรั้วสูงขึ้นด้วยมา
มาเลยมาเลยเออมาเลยมามาไอ้
ใส่ เออ
เมื่อกี้
เออใส่ลงไปอ๋ออันนี้
มาเลย
ยังนี่เฮ้ยอยากมาน้ำเขาเลยอยากเรียนน้ำเขาเลยเลย
นี่เลย ไอ้หนวดไอ้หนวดอะไรหนวดหนวดเลยนี่หนวดอะไร
ใส่ถั่ว ถั่วลงไปอีกครับถั่ว
นี่นี่ถั่วแระป่ะ
ถั่วขัว
ถั่วแระ
ถั่วขัว
นี่ถั่วแระ
นี่ถั่วเลี้ย
หรือขั้วขั้วมัน
เลี้ยถั่ว
ได้ขัวมันไม่ดีเออมันเนี่ยอ่าอ่า
เออเออเลี้ยถั่วโอ้เลี้ยถั่ว เพื่อนที่บอกว่าเลี้ยถั่ว อื สุดยอดครับ
นี่ไงอืม
โอ้คนไปเรื่อยๆโอ้คนมันเข้ากันโอ้แต่ว่ากินหอมในการ
คน อืม เครื่องเคียง
เครื่องเคียงของเฮาเนาะเฮาสิกินกับมื้อนี้
เครื่องเคียง
ก็สิมีนี่ครับเบิ่ง
อืม
นี่ตามที่เชฟเพิ่น
ตำ
ว่างเลยครับข้าวปุ้น
บุญ
ข้าวปุ้นภาษาไทยเอิ้นอิหยัง
จะบุญ
ภาษาไทย
ลุงกิน
เออเยี่ยมกูด ตามด้วยผักของเฮาเบิ่ง
ลุงกินไอ้บุญ อันนี้
เบิ่งผัก
ปลาโคยาว นี่
ตัวกุ้งเนียนๆเลยครับนี่ครับผักของเฮา ในการ
ปลาโคยาวไอ้นี่พักยังนี่เขาเรียกพักยังนี่
นี่
พักยัง
ผักสลัด
กระดักกระดักมา
นี่ครับสลัด
กระดักอันนี้เขาเรียกเขาเรียก
จับแล้วก็ปล่อย
เขาเรียกว่าผูป่ะโอ้ไม่ใช่มันโอ้ ลองเต็มดิ
เดี๋ยวชิมเดี๋ยว เดี๋ยวชิมนะครับ
อืม
ชิมก่อน
อืม
เบิ่งครับเบิ่ง ครับผม นี่ครับเนาะชิมนะครับเนาะ เบิ่ง โอ้คำใหญ่ๆเลย
ผักว่ะ
ใส่เลยครับ เยี่ยม
แต่ชุดโอเค
เยี่ยมกูดโอเคเดี๋ยวผมขอ
เยี่ยม
ขอ บ่ต้องบรรยายเลยครับเนาะบ่ต้องบอกหลายใหญ่ห้างเอาเรือ
อืม
กุ้งเลยครับ กุ้งก้อนหมู
อืม
อืม โอ้เยี่ยมกูด
ไม่ใช่ อืม ครับ
ตอนนี้เมนูตำทะเลของเฮาก็เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแม่นบ่เสียเกิด
ครับ
โอ้ยเฮาสิรอซ่าได้ไง
เอากินอะไรไม่ใช่กิน
เออบ่รอซ่าเลย
เอาป่ะ กินป่ะครับกินเลยจังเลย
จัดเลยบ่จัดเฮ้ย
นี่ป่ะไอ้นี่ป่ะเออคือร่อนมา
ตามเลยข้าวเหนียวห่อนๆนะครับเนาะ จากร้อยเอ็ดนะครับเนาะ
ครับ
จากแม่พิกุลฝากมา
เอาดิมี มีไอ้อีหยัง
เออเนี่ยผักสลัดใส่เลย
มี มีอะไรมีอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยป้อนเจ้า
ครับมีอะไรไปไหนโอ้
ใส่ไปเลยโอ้ห่อเลยห่อเมียงเลย
มันจะไปป่ะ
นั่นละ
โอ้มัน
มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง โอ้โห โอ้เป็นไง ฉันฉันฉันระยะเกินนู้นเนี่ย <laughs> ไปก็บอกว่าถึง เดี๋ยวข่อยซิมเนี่ยเลย เยี่ยมกวดบ่โอเคเลย
โอเคครับ
เยี่ยมกวดพร้อมเลยนะ ก็สำหรับผมนี่เด้อขาดบ่ได้เด้อเส้นขนมจีน
อืม เก่ง
ผมขอคำเน้นๆนะครับ คำเน้นๆใหญ่ๆสู้พี่น้อง
ว้า
โอ้
อืมอืม
แต่ผมมัก
อร่อยอร่อยอร่อยเลยอร่อยป่ะอร่อยอืม
ผมมักเป็นปลาหมึก มักแม่นปลาหมึกครับ
ดีแล้ว อืม
ปลาหมึกนี่มันได้ได้ฟิว
อร่อย
ขอคำใหญ่
เอาผักเอาผักไป
อืม
ผัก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 
อืม อืม
ผัก
เยี่ยมกูดกูเลย้
เอ ยโอ้ยอร่อย
อืม
ก็โอเค อืม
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 อืมเดี๋ยวตามมาผม
อืมอืม อืม
ต้องพูด โอ้ครับพี่น้อง เนาะขอเรื่องครับ ขอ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 พัน
ครับ อร่อยอร่อยพี่อร่อยโอเค
ถ้าเยี่ยมกูดี
ตรงนี้อร่อย โอเคกับข้าวอร่อย
โอ้ ไหน
แคบแคบ
อืมตัวตาม ในการในการตัวตามตัวตาม มึงครับตัวตามให้ฟัง
ข้าวเหนียวพี่อืม
อืม
อืม
โอ้ข้าวเหนียวนี่
ครับอืม
เราลองลองชิมข้าวเหนียว
จำบ่
ชิมข้าวเหนียวนะครับนะข้าวเหนียวหวาน หนึ่งไม่ไหมครับ
อืมอืม อืม
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง โอ้เป็นไง ข้าวหอมมะลิบ้านเฮาเห็นปะ
ครับ
สั่งตรงมาจากร้อยเอ็ด
มาแล้ว
อืม
กลับมาแล้วอร่อยพี่กับข้าวอร่อยทุกวัน อร่อย
เอาเลย
กินกินเลยครับ
เขานี่คือเขาจากร้อยเอ็ดจากต้นตระกูลนะยังไงก็แซ่บครับพี่น้อง
ครับ โอเคครับ ผมกินอร่อย
แต่เมนูนี่ โอ้แซ่บครับ
อืม
ลองไปเฮ็ดกินเบิ่ง ไก่การอุ้ม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ทั้งแซ่บทั้งนัว
อืม อืม
กี่คำ แต่ยังแซ่บคือเก่า
คือเก่า อร่อยก็โอเคป่ะ
อืม เยี่ยมกูด
กูดกูด
กูด
อืมแมน
กูดอืม
อืม
อืม
โอเค
ใส่ผักใส่ผักใส่ผัก
สุดยอด
กล้อง
โอเคครับ ก่อนอื่นก่อนหยังนะครับเนาะ บอกไว้เลยครับต้องไปตำเมืองครับ ฝากช่องของเฮาไว้เนี่ย
อ่าครับ
เนาะ ช่องหยังก่อน
กล้องอะไร
พนะ Channel
ปนะ ปนะเลย
พนะ Channel
คะแนน
บอกแม่งเลย
พระคะแนน
พนะ Channel
พระคะแนน
เออเออพนะ Channel นะครับติดตามเลยเด้อ
ติดตามเด้อติดตามคนนี้เด้อ
เออพนะ Channel
พี่นะเอ้ยครับเอ้ย
อืม
คนนี้แหละคนนี้แหละ
พนะ Channel
ไอ้คะแนนคนนี้แหละ
เออ ที่นี่พนะ Channel
อืมคนนี้แหละติดตามนะครับครับผม สวัสดีครับ
เยี่ยมกู
ชู
นะ
ด
เฮ้ยเดี๋ยว มา กินไปหมด
บังเบิดเลยผู้เดียวเลย